ถือไปมือยังสั่นอยู่เลยนะเนี่ย เหรียญละเท่าไหร่นะครับพี่
แปดแสนครับ
เดี๋ยวนะฮะ โอ้ที่เห็นอยู่ไม่ใช่ระเบิดนะครับ
สวัสดีครับมันติบ็อกก่อนความหลากหลายกลับมาพบกับเพื่อนอีกเหมือนเช่นเคยนะครับตอนนี้เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าผมอยู่ที่ไหน นี่นะครับ นี่เลยวัดเจดีย์ไข่ครับซึ่งบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันก่อนที่ หวยจะออกนะครับ ซึ่งคนเยอะมากๆครับ
อ่าสำหรับที่วัดเจดีย์น่าจะได้ยินชื่อเสียงกันมาบ้างแล้วนะครับที่นี่วันนี้เราก็มาสักการะนะครับ มาถือโอกาสมาทำบุญนะครับ แล้วก็มาขอพร
ใช่ครับ
นะครับ ให้การค้าขายของเราเจริญรุ่งเรือง ช่องมันติบ็อกมี
ใช่ครับ
subscribe เยอะๆ
ซึ่งวันนี้เป็นวันธรรมดานะครับคือเป็นวันอังคารตอนนี้เพิ่งสิบโมงครึ่งเองนะที่จอดรถเต็มหมดแล้วอะ เพื่อนๆคิดดูแล้วกันว่าความศรัทธาจากทั่วประเทศดีกว่าตอนนี้บอกว่าจากทั่วประเทศความศรัทธาที่หลั่งไหลมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูตามจุดต่างๆว่ามีจุดไหนน่าสนใจแล้วการที่มาวัดเจดีย์ไข่เนี่ยเราควรจะต้องทำอะไรก่อนบ้างนะครับ
ไปดูกันเลยครับ
สำหรับการเดินทางมาวัดเจดีย์นั้น วิธีที่ง่ายที่สุดให้เราใช้เส้นทางสาย สี่ศูนย์หนึ่ง มุ่งหน้าสู่อำเภอสิชล แล้วมาเลี้ยวซ้ายบริเวณแยกบ้านต้นเหลียง ก็จะเป็นทางตรงเข้าสู่วัดเจดีย์ได้เลยครับ ซึ่งจากแยกบ้านต้นเหลียงถึงตัววัดนั้นเป็นระยะทางประมาณ ห้า กิโลเมตร โดยที่สองข้างทางจะเต็มไปด้วยร้านค้าที่ขายรูปปั้นไก่และประทัดเพื่อใช้จุดสำหรับไหว้บูชาและขอพรไอ้ไข่วัดเจดีย์ และแน่นอนครับ มันติบ็อกของเราก็ไม่พลาดในการที่จะแวะซื้ออุปกรณ์ในการขอพร
ตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราก็แวะซื้อประทัดกันไปก่อนนะครับเนี่ย หนึ่งหมื่นนัด
กล่องละหมื่นนัด
อันนี้ก็อีกหนึ่งหมื่นเท่ากับสองหมื่นนัดนี่นะครับ แล้วก็จะมี ชุดทหารด้วยนี่
และนี่ก็เป็นรูปปั้นไก่ที่มีให้เลือกหลายขนาด ตั้งแต่ขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่ ราคาก็มีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักแสนกันเลยทีเดียวละครับ แล้วเราก็มาถึงตัววัดที่มีพื้นที่กว้างขวาง มีที่จอดรถให้หลายร้อยคันเลยทีเดียว เพียงแต่ว่าไม่น่าจะพอนะครับสำหรับแรงศรัทธาที่หลั่งไหลกันมาจากทั่วประเทศ เมื่อจอดรถเรียบร้อยเราก็เดินเข้าสู่ตัววัด โดยที่สองข้างทางก็มีรูปปั้นไก่วางเรียงรายเต็มนับร้อยตัว เมื่อเข้ามาด้านในให้นำของที่เตรียมมาไปวางไว้บริเวณที่ทางวัดจัดไว้ให้ก่อนที่จะไปไหว้พระและขอพรไอ้ไข่
ธูปสามดอกดอกไม้หนึ่งช่อแผ่นทองหนึ่งชุดนะครับ ส่วนผู้ที่มาแก้บนใช้ธูปก้านเดียวนะครับ ธูปก้านเดียวเท่านั้นสำหรับผู้ที่มาแก้บน อ่า
วัดเจดีย์เป็นวัดเก่าแก่อายุหลายร้อยปี ซึ่งตามตำนานเล่าว่าหลวงปู่ทวดเคยธุดงค์ผ่านมา และให้เด็กที่ติดตามหลวงปู่ทวดที่ชื่อว่าไอ้ไข่ คอยเฝ้าวัดนี้ไว้ หลังจากที่ไอ้ไข่เสียชีวิตลง วิญญาณก็ยังคงปกปักรักษาวัดนี้อยู่ โดยที่มีผู้ใหญ่เที่ยงแกะสลักรูปสลักไม้ขึ้นมาเป็นรูปไอ้ไข่ เพื่อให้วิญญาณสิงสถิตอยู่ จากนั้นก็มีเรื่องราวโด่งดังมากมายจนเป็นที่รู้จักกันในนามไอ้ไข่วัดเจดีย์ สำหรับการกราบไหว้และขอพรนั้น เราก็จะเริ่มจากการไปรับธูปและดอกไม้ที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้ โดยนำไปไหว้พระรัตนตรัยก่อน แล้วจึงกราบไหว้ขอพรจากไอ้ไข่อีกทีหนึ่ง นอกจากนี้ทางวัดยังได้จัดเตรียมแผ่นทองคำเปลว เพื่อให้เราสามารถปิดบูชาที่รูปปั้นไอ้ไข่ และลูกนิมิตตามจุดต่างๆได้อีกด้วยครับ โดยเมื่อไหว้และปิดทองด้านหน้าเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเดินเข้าไปด้านใน ผ่านรูปปั้นไก่ยักษ์ที่สูงกว่า สิบ เมตร สองตัว เข้าไปยังโบสถ์ด้านในครับ ก่อนจะเข้าสู่ศาลาด้านในก็จะเป็นจุดปิดทองลูกนิมิตอีกหนึ่งจุด
ลูกที่สอง
บริเวณศาลาด้านบนเราก็จะพบกับรูปแกะสลักของไอ้ไข่ รูปปั้นของผู้ใหญ่เที่ยง และลูกนิมิตอีกลูกหนึ่งให้เราปิดทองได้ครับ เมื่อเราไหว้และขอพรตามจุดต่างๆเสร็จเรียบร้อย เราก็จะกลับมาที่โต๊ะที่เราวางของไว้ เพื่อนำรูปปั้นไก่ไปวางตามจุดที่เรียกว่าจุดปล่อยไก่
ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นจุดปล่อยไก่นะครับ ก็เป็นจุดที่เราเอา ตุ๊กตาปั้นไก่นะครับ มาวางนะครับ เป็นเครื่องสักการะนะครับ ครับผม
ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการจุดประทัดกันละครับ โดยลานสำหรับการจุดประทัดนั้น ทางวัดได้จัดเตรียมพื้นที่ไว้บริเวณด้านนอกของวัด เราต้องเดินออกไปตามทางออกไปยังจุดที่ทางวัดเตรียมไว้ครับ
โอ้โห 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 สุดๆกี่นัดเนี่ย
เห็นด้วย
โอ้โห
ที่เห็นอยู่ไม่ใช่ระเบิดนะครับ ประทัดนะครับไม่ใช่ระเบิด
นี่คือไก่ที่เขามาถวายนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวน้อยส่วนถ้าไก่แก้บนส่วนใหญ่ก็จะเป็นไก่ตัวใหญ่ที่อยู่ฝั่งด้านนู้น ตรงนี้คือที่เราจะมาจุดประทัดกันนะครับเนี่ย
เราเข้าแถวเพื่อรอจุดประทัดนะคะ
สองหมื่นนัด
ทางวัดจะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยแกะกล่องประทัด แล้วก็ตัดเลขหางประทัดให้กับเรา สำหรับใครจะเสี่ยงโชคก็ลองเอาเลขไปดูนะครับ สำหรับพื้นที่จุดประทัดที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ก็จะมีกำแพงล้อมรอบเพื่อป้องกันเศษประทัดกระเด็นออกมา โดยเมื่อทางเจ้าหน้าที่รวบรวมประทัดได้จำนวนหนึ่งก็จะนำมากองรวมกันไว้และจะจุดให้เราในครั้งเดียว
เป็นยังไงบ้างครับน่าตื่นตาตื่นใจมากนะครับโหกว่าแสนนัดได้นะครับเมื่อกี้ ควันพวยพุ่งเหมือนอย่างกับระเบิด
โอ้โห
นะ
สุดยอด
ของจริง
จริง
ก็นี่ก็เป็นประสบการณ์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีโอกาสนะครับยังไงก็ลองแวะเวียนมานะครับก็ถือว่าเราได้มาทำบุญนะครับมาไหว้มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังมีที่ท่องเที่ยวอีกมากมายนะครับในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับถ้ามีโอกาสยังไงก็ลองแวะเวียนมานะครับ
นี่ครับก็เป็นกิจกรรมของวัดอย่างหนึ่งนะเนี่ยครับเขาก็เดินวนรอบไปอย่างเงี้ย
ตอนนี้เราก็เสร็จจากกิจกรรมในวัดกันแล้ว เดี๋ยวเราจะลองไปดูรอบๆนอกวัดกันบ้างนะครับ
สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากจะเช่าวัตถุมงคลนะครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยที่วัดเนี่ยไม่มีนะครับต้องเป็นด้านนอกหมดนะ อ่านี่คือพี่พี่ชัยนะครับรุ่นไหนนะครับพี่ที่บอกว่าแพงสุดนี่ใช่ไหมครับ
เป็นรุ่นแรกครับ เป็นรุ่นแรกสร้างแค่หนึ่งพันเหรียญนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรก
หนึ่งพันเหรียญ นี่นะครับเพื่อนๆได้เห็นกันเป็นบุญตาโทษนะครับผมจับได้นะครับ
ครับผมตอนนี้เปิดอยู่ที่แปดแสนนะครับพี่นี่ครับจำนวนการสร้าง นะครับ ปีสองห้าสองหกนะ สร้างแค่หนึ่งพันเหรียญนะครับ
ผมถือไปมือยังสั่นอยู่เลยนะเนี่ย
อ่า นี่เป็นตัวแทนของแต่ละรุ่นนะเป็นอากรสแตมนะครับ
นี่นะครับเป็นอากรสแตมป์หมายถึงว่า
ครับอ่าสร้างเมื่อปีห้าเก้าครับ รุ่นแรกนะครับ
ครับ ก็เริ่มต้นที่สามร้อยบาทนะครับ
อ่าครับ
สำหรับเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับนี่นะครับร้านศูนย์มหาเฮงไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับเนี่ยอยู่ตรงหน้าวัดเจดีย์เลยนะครับรับรองว่ามีของแท้ให้เพื่อนๆได้บูชาแน่นอนนะครับตรงนี้ก็นี่แหละครับติดต่อพี่ชัยได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูลานปล่อยไก่ ซึ่งอยู่กันด้านนอกวัด เป็นบริเวณพื้นที่ที่ทางวัดซื้อเพิ่มขึ้นมาเพื่อวางรูปปั้นไก่ที่หลั่งไหลมาจากประชาชนจากทั่วประเทศ
สำหรับไก่ที่เพื่อนเห็นอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับก็จะมีราคาที่เขามาแก้บนเนี่ยตัวหนึ่งบางตัวเนี่ยเป็นแสนเลยนะครับแต่ว่าบางตัวก็เป็นหลักหมื่นตรงนี้เราไม่รู้หรอกว่าตัวไหนหลักแสนบ้างหลักหมื่นบ้างแต่ว่าตรงนี้เป็นจุดที่เขาปล่อยไก่ใช่ไหมครับ
ใช่ นะครับอย่างตัวใหญ่ๆเนี่ยแน่นอนหลักหมื่นขึ้นแน่นอนนะตัวใหญ่ๆสีทองยิ่งมีอุปกรณ์ตกแต่งประดับเยอะๆนะครับราคาก็ยิ่งสูงตามไปด้วย
อืม ใช่ครับก็เนี่ยฮะเกิดจากความศรัทธาของวัดเจดีย์ไข่ที่แต่ละคนก็มีความศรัทธาที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าบอกกันเลยว่าโอ้ดูยิ่งใหญ่อลังการมากๆเนี่ยที่เพื่อนเห็นทั้งหมดเนี่ย โอ้โห สุดยอดมากๆ
ตอนนี้เราก็ออกมาจากตรงลานปล่อยไก่แล้วนะครับตรงตรงข้ามกับลานปล่อยไก่นะครับก็จะมีร้านขายของนะครับมีวัตถุมงคลนะครับสำหรับเพื่อนๆให้เช่าไปบูชาได้นะครับแล้วก็มีอ่าพวกรูปหล่อตัวไก่ต่างๆตอนนี้เราอยู่ในร้านแล้วนะครับชื่อร้านริมเขานะครับก็มีน้องคนสวยนะครับเป็น
ค่ะ
อ่าเจ้าของร้านนะครับนี่ขายเองเลยมีอะไรแนะนำบ้างครับเนี่ย
มีวัตถุมงคลของวัดเจดีย์ของแท้ทุกอย่างค่ะ ไม่มีวัดอื่น มีแต่วัดเจดีย์อย่างเดียวค่ะ
อืมอ่านี่นะครับเพื่อนๆลองดูแล้วกันนะ
โอ เค ทั้งฐานนี้น่าจะเป็นแสน
ค่ะ
นะครับ
อันนี้ราคาเริ่มต้นยังไงครับเริ่มต้น
เริ่มต้นก็มีห้าร้อยเก้าสิบค่ะ
เริ่มต้นเช่า
เป็นอะคริลิก
อ่า
ค่ะ รับประกันของแท้แล้วก็อันนี้มาแรงเลยปกมะขาม
แบบนี้
อืม
ที่กาละแมมาบูชาค่ะ
อืมของเอกชัยครับ
เอกชัยมีมีมีแม่แตงเอกชัย แม่แตงเอกชัยปีหกสองสร้าง รุ่นเดียวกับกาละแมค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
พยันก็จะเป็นเอาไว้ใส่พกใส่กระเป๋าได้อย่างนี้ใช่ไหมครับนี่ก็
นี่ อ่า
อันนี้
ตกผืนประมาณ
อันนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะ พร้อมกรอบ
อืม
อันนี้องค์หล่อ
องค์หล่อ
นี่รอ
แพงสุดในตู้แล้วสองหมื่นห้าค่ะ
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้านะครับ
องค์หล่อห้านิ้วปีหกสาม
หล่อห้านิ้วปีหกสาม
อืม
ค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะ เป็น กำไล
เออ
องค์หล่อเนื้อทองชมพูสองเซนค่ะ
อ๋อ
อันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
สวย อันนี้ห้าพันเก้าค่ะ
ห้าพันเก้า
ห้าพันเก้าร้อยบาท
สาวๆน่าจะชอบนะครับอย่างเงี้ยดูดิ
ใช่สวย
มันเหมือนกับเอ่อรถสี rose gold นะใช่ป่ะเหมือนสี rose gold
ขายดีค่ะ
พอขายดี
ใช่
แม่ค้าก็ใส่
ไหน
อืม
แม่ค้าใส่สีม่วง
นี่นี่นี่คือจริงๆตอนนี้วันวันวันอังคารใช่ไหมครับคนยังเยอะขนาดนี้เสาร์อาทิตย์นี่เยอะไหมครับ
วันอังคารค่ะ เยอะค่ะ รถติดค่ะ
อืม
รถติดเลยใช่ป่ะ
รถติดทุกสายค่ะ
โอ้โหนี่นี่คือนี่ถือว่าน้อยเหรอเนี้ย
ส่วน ค่ะ
คนปกติเสาร์อาทิตย์เยอะกว่านี้อีก
ถ้าเป็นแบบวันหยุดยาวสี่วันอย่างนี้ คนก็ต้องจอดรถแถวเนี้ยเอามอไซค์เข้าไป
โอ้โห
ร้านอยู่ตรงกันข้ามกับลานปล่อยไก่ของวัดนะคะ ที่ไก่ตั้งอยู่เยอะๆ แล้วก็หนูรับฝากแก้บนขอพรออนไลน์ด้วยค่ะ เข้าวัดทุกวัน มีค่าบริการห้าสิบบาท กี่ชิ้นก็ได้ค่ะ
อืมโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับน้อง
ไม่ค่ะ
น้องไม้นะครับ
ค่ะ
อ่าใครผ่านไปผ่านมานะครับ
อ่ะก็แวะมาได้นะครับ มาทักทายนะครับ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรมาทักทายก็ยังดี
ใช่ค่ะมีน้ำน้ำฟรีบริการค่ะ
อ่า มีน้ำฟรีบริการด้วย
รับฟรีบริการอ่าดูว่าเขามีฟรีจริงๆ
เขาบอกว่าให้ทั้งถังเลย ถ้าใครยกไปได้
ค่ะ
นี่นะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่มาเที่ยวที่นครศรีธรรมราชนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ได้ขับรถมาเองนะครับ อาจจะเดินทางมาโดยเครื่องบินนะครับ เราต้องการมองหารถเช่านะครับ ทาง MultiBox ของเรานะครับ มีลิงก์รถเช่าราคาพิเศษให้เพื่อนๆนะครับ มีส่วนลดให้ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย ยังไงลองคลิกเข้าไปดูในลิงก์ สั่งจองจากในลิงก์ได้เลยนะครับ รับรถที่สนามบินได้เลย ก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับคนที่มองหารถเช่าอยู่
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่ด้วยครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง MultiBox นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราและทางทีมงานของเราด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับเยอะมากๆเลยอะ